สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่สถานีตำรวจทันเลยเนาะ ก็คือ เรามาแต่เช้าเลย แล้วก็คือได้ทุกคน ก็คือได้นี่
ตัวพาสปอร์ต
มาเมื่อนี้มีไทเกอร์แด้ ต้องฟ้าวเฮ็ดเพราะว่ามันจะได้มันจะได้แต่ช่วงเช้านะทุกคน ดีใจถ้าเบิ่งดู ตอนนี้ว่าจะได้บ่ถ้าได้มื้อนี้ก็ต้องไปเวียงจันทน์เอ้ย อันนี้ก็คือคนที่มานำกันนี่ อันนี้อันนี้จะไปใส่เกาะอันนี้จะไปใส่เกาะ
โอ้ย
โอ้ย
มูสิว่า
โอ้จิว่าคนว่า
ไปออสเตรเลีย
ไปต่างประเทศ วันนี้ต้องได้ไปเวียงจันทน์แน่ๆเลยทุกคน ถ้าได้แล้วก็จะออกเดินทางไปเลยนะคะ
ไปยัง
ดีใจมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เครื่องได้แล้ว เครื่องติดสตาร์ทติดได้นะคะ น่าจะชั่วโมงเดียวต้องดับแน่ๆ ตอนนี้ต้องรีบทำแล้วแหละ เพราะว่ายังมากันแต่เช้าลูกตุกมาก่อนเลยทุกคนมาก่อนหมู่เลยมาไอต่อตำรวจโบราณมาประจำการ มาตอนเจ็ดโมง
เออเราพาละมาพี่
คนค่ะ ตอนนี้เราก็น้องตุ๊กเข้าไปสแกนนิ้วมือแล้วนะคะ แล้วก็
เรียนเราเรียนหมู่
เออ เราเข้าไปสแกนนิ้วมือเสร็จแล้วนะคะ แล้วจากนั้นอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้ว แล้วจากนั้นเราก็จะไปที่อ่า เดินทางไปที่เวียงจันทน์ต้องกลับบ้านแล้วก็ไปเก็บของที่บ้านแล้วก็ไปเวียงจันทน์ เราต้องทำให้มันด่วนค่ะเพราะว่าเราเราแบบซักซ้าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องรีบนะคะ เพราะว่าเราต้องมีเรียนอีกแล้วก็อ่า ต้อง ทำถ้าจะทำต้องทำให้เสร็จเร็วๆนะคะ ซักซ้าไม่ได้
ได้ลูกปีออกอะไรลูกปี พอดีแล้วลูกปี
อันนี้เจ้าตัวเล็กเรามาด้วยนะคะ ยิ้มอยู่
เอาให้เอ็ดให้มันได้ซะ
เนี่ยลิ้น
อุ้ยดับละ พี่ละ
แล้วเหรอของเขาแล้วเหรอ
ดีเร็ว
เครื่องดับโอ้ทุกคนตกใจหมดพอดีเครื่องดับพอดีแล้วเครื่องดับ เอามาเรียกสักของเขา เอ้า เครื่องดับแหละ เร็วเกินแล้วไม่รู้ว่าของเราจะได้ไหมเอ้า
ลำชั่วโมงเนาะ
ชั่วโมงเดียวแท้ๆมันจับเวลาชั่วโมงแท้ๆมันจะได้แต่ช่วงเช้า
ป้า มีเวลาดิ เวลาจำกัดเด้อ
จะได้ทุกคน
ห้องนี้วันนี้เวลาจำกัด
เออห้องนี้เวลาจำกัดต้องตุกเข้าไปนะโคตรอาถรรพ์เลย น้องตุ๊กคัน ตอนเข้าไปให้น้องตุ๊กไปแทก แล้วกันน้องตุ๊กสูงประมาณร้อยหกสิบสองแทกเต็มแล้วร้อยหกสิบสองเตี้ยมาก อีแม่ร้อยห้าสิบสี่น้องตุ๊กร้อยหกสิบสอง จะสูงเท่าไหร่เกาะ มันเพิ่งเข้าไปแล้ว
เบิ่งน้องดูตุ
ไทเกอร์ยังคิดดื้อโอ้เสียดายเดน้องบ่ได้ซัมบออืมอุตส่าห์ว่าดีใจดีใจว่าภาวนาเหลือเกินสาธุขอให้ได้ บุญกุศลที่ลูกมาทำมาขอให้วันนี้หนูสิ่งที่หนูขอขอให้เป็นจริงด้วยเถิด จะได้ไหมเอ่ย วันนี้เราก็รอนานมากแล้วนะน้องตุ๊กมาได้ตอนเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งแล้ว ทุกคนตอนนั้นนะ น้องตุ๊กมาตอนเมื่อกี้นะคะทุกคน น้องตุ๊กไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกคือน้องตุ๊กเห็นเขาเอาคนที่แบบว่าถูกจับนะคะทุกคนมีแขนต่อแขนมัดใส่กันแล้วก็เข้าไปในห้องสอบสวนอะคือน้องตุ๊กกลัวมาก แล้วก็สั่นเลย <laughs> น่ากลัวมากเลยทุกคน ดูบรรยากาศ คนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกันนะคะซึ่งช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 ึ่งทุกคนรู้ไหม เราทำได้นะคะทุกคนวันนี้เครื่องมันหนึ่งชั่วโมงตอนเช้าคือน้องตุ๊กไปท่าตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงครึ่ง นะคะ ทุกคนลองคิดดูตื่นเช้ามารีบทำทุกอย่างแล้วกัน น้องตุ๊กไม่ทันได้กินข้าวเลยน้องตุ๊กซื้อข้าวผัดที่ตลาดนั่งกินรอตำรวจเลย รอเขามาเปิดนะนะ ก็นั่นแหละเป็นศูนย์ของตำรวจละตำรวจเมืองล้องชานนะคะทุกคนน้องตุ๊กวันนี้น้องตุ๊กไปนะคะ น้องตุ๊กก็เห็นอ่า เห็นคนที่แบบ อยู่ในกรงขังนะคะทุกคนน้องตุ๊กกลัวมากซึ่งตุ๊กเองก็ไม่กล้าถ่ายนะคะก็ไปละเมิดสิทธิ์อะไรเขานะคะน้องตุ๊กกลัวมากมากเลยทุกคน เขาใส่กุญแจมือแล้วก็ ไปเข้าห้องสอบสวนแล้วมีคนหนึ่งน้องตุ๊กเดินกายหน้านั่นแหละ เดินกายนะแล้วน้องตุ๊กเหลียวไปเห็นเขาโบกมือใส่ด้วยน้องตุ๊กวิ่งเลยทุกคนเพราะว่า <laughs> ขี้ยานนะทุกคนน้องตุ๊กแล่นเลยเออแล่นเลยเนาะเพราะว่ายานแหง เป็นตายานขนาดเลยทุกคน อืมเห็นคิดสภาพตอนนั้นแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยเนาะซึ่งน้องตุ๊กเองก็อ่าตอนนี้ยังบ่ทันแล้วเสร็จสิ้นเทื่อแต่ว่าเรายังอีกอยู่สองอย่างก็คือต้องให้ อีกหน่วยงานหนึ่งเซ็นแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งเซ็นและจากนั้นก็เสร็จตอนนี้ยังถ้าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นขาประชุมเนาะ ว่าสิให้เพิ่นเซ็นมื้อเช้าแต่ว่าเพิ่นขาประชุมเพิ่นติดประชุมแล้วก็น่าจะตอน อ่า ตอนบ่ายๆเนาะไป ตอนบ่ายตอนบ่ายๆน้องตุ๊กสิไปเอา ถ้าไปเอามาได้แล้วก็ว่าสิเดินทางไปเวียงในภายในมื้อนี้แหละแต่ว่า ก็บ่บ่แน่ใจว่าสิมีรถไปบ่เพราะว่ามันไกลโมงรถสินะไกลเวลารถของรถโดยสารเที่ยวสินะ ก็ย้านบ่มีรถไปเวียงจันทน์คันบ่มีก็น่าจะเป็นมื้ออื่นเช้าก็ได้เดินทางไปแต่เช้าอีกเนาะ น้องตุ๊กเองค่ะโรงเรียนมา มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วเนาะ ก็ถ้าได้ไปเวียงนี่ก็อาทิตย์นี้ก็น่าจะขาดเลยเพราะว่าน้องตุ๊กเองก็พยายามเฮ็ดให้แล้วภายในอาทิตย์นี้เพราะว่าเราได้ตัดสินใจที่จะเฮ็ดแล้วเราก็ต้องรีบเฮ็ดให้มันแล้วเนาะเราต้องรีบเฮ็ดให้เร่งด่วนเพราะว่าถ้าเราบ่รีบเฮ็ดหั้นนะทุกคน มันสิแบบล่าช้าแล้วก็ ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราก็ต้องรีบเฮ็ดแล้วก็รีบแล้วเพราะว่าน้องตุ๊กเองก็ต้องมา กลับมาเรียนอีกสินะทุกคนแล้วอีแม่ก็ต้องคาเวียกอีกแล้วก็คาไทเกอร์อีกพ่อก็ต้องกรีดยางอีกสินะมันมีภาระหลายแต่ถ้าเรามีรถเป็นของเราเองสินะแบบเรามีรถกระบะหรือว่ารถใหญ่เป็นของเราเองอะนะมันก็สิสบายหน่อยนึงเราเดินทางไปไสมาก็สิสบายแต่ว่าอันนี้เราบ่มีเนาะเราได้ขี่รถโดยสารไปจ้างรถโดยสารไปมันก็ต้องได้เสียเงินแน่เนาะแล้วก็มันไปไสก็บ่ทันใจไปไสก็ต้องได้จ้างไปไสก็ต้องได้เสียเงินตลอดสินะทุกคนคือขอบอกเลยว่ามันหมดเงินหลายอีหลีทุกคนขนาดแค่เฮ็ด แค่เอารูปเข้าปุ่มสำมะโนครัว ยังบ่ทันได้มีบัตรประจำตัวได้นี่ก็ยังหมดแบบเป็นหมื่นแล้วทุกคนเออยังหมดแบบเป็นหมื่นแล้วเนาะแล้ววันนี้ต้องไปเฮ็ดบัตรประจำตัวอยู่พุ่นหลังจากที่เฮ็ดบัตรประจำตัวแล้วแล้วก็ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วปุ๊บน้องตุ๊กก็ว่าสิเปิดอ่าธนาคารอีหยังอีกหลายๆอย่างเลยเนาะ ก็อย่างนี้แหละนะชีวิต ถ้าแบบไม่มีเงินนี่ไปไสก็บ่ได้ คือน้องตุ๊กเองก็คิดว่าสิบ่หมดเงินหลายใดแต่พอไปแล้วป๊าดเงินแบบจ่ายฟ้าๆๆๆให้เพิ่นเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าบ่มีเงินนี่จังมันก็เฮ็ดยากสินะทุกอย่างก็คือแบบต้องมีเงินแล้วมันก็จะถึงแบบที่จะอ่าว่องไวสบายแด่สินะ และอีกอย่างก็คืออันทุกคนก็อาจจะค้างคาใจเนาะอันที่แบบมันเป็นอ่า เขาเอิ้นว่าหยังที่แบบมันเป็นตู้ตู้พิมพ์มานะทุกคนมันมันเป็นตู้ที่แบบต้องสแกนนะทุกคนนั่นแหละเป็นตู้ตัวนั้นมันแบบเปิดได้แต่ตอนเช้าชั่วโมงเดียวอ่าน้องตุ๊กเลยไปแต่เช้าเนาะเปิดได้แต่เช้าชั่วโมงเดียวฮอดชั่วโมงเดียวปุ๊บมันจะดับคือเครื่องนั้นมันไฟมันบ่ค่อยดีนะทุกคนเออแล้วก็มีคนไปท่าประชาชนไปท่าอ่าเฮ็ดปุ่มสำมะโนครัวเฮ็ดบัตรประจำตัวเด้อสินะทุกคนโอ้ผู้เด็กก็แบบ ค้างคาใจแล้วก็เดือดร้อนแฮงเพราะว่าบางคนนี่ก็ฟ้าวได้ฟ้าวว่าน้องตัวเองก็ฟ้าวคือกันเพราะว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเพราะว่าต้องกลับไปหยังมาเรียนสินะ ก็ได้ขอหมู่ให้หมู่อนุญาตให้อีกอย่างหนึ่งก็ดีอย่างหนึ่งย้อนว่าหมู่ก็เป็นคณะห้องสินะทุกคนกับหมู่เดียวกันเนาะคือบุษดีกับมณีนั่นแหละเป็นหมู่กันเนาะ แล้วก็ตอนนี้น้องตุ๊กกลับมาเฮือน กลับมาเฮือนแล้วก็มีแต่ท่าประมาณบ่ายแล้วกลับไปเอา ไปให้เพิ่นเซ็นอยู่พุ่นแล้วเนาะให้เพิ่นมาเข้าการแล้วเราก็ไปให้เพิ่นเซ็นหลังจากนั้นเราก็จะ กับแม่ก็สิวางแผนกันใหม่ว่าสิเดินทางไปเวียงมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นถ้าเบิ่งสถานการณ์อีกก่อนเนาะ ก็แน่นอนว่ามันได้ภายในมื้อนี้เลยเนาะอันนั้นเนาะ จะเป็นจังใดนั้นก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปเด้อซึ่งคลิปนี้ก็บ่มีเด้อหลายมีแต่มาแจ้งว่าเออเฮาเฮ็ดได้แล้วเด้อทุกคน ทุกคนฮู้บ่ทุกคนว่าเครื่องจักรที่มันอันดับๆเปิดๆอะนะทุกคน เครื่องจักรตัวนั้นน่ะตั้งว่าพันดอลลาร์นะทุกคนหลายพันดอลลาร์นะนั่นแหละมันแพงเนาะเพิ่นจนคิดไล่เป็นเงินดอลลาร์เนาะทุกคนคือสลายอ่าของอย่างแพงๆเนี่ยทุกคนสลายเพิ่นจะคิดไล่เป็นเงินดอลลาร์แล้วก็เงินบาทเนาะทุกคนเพิ่นจะคิดไล่เป็นเงินดอลลาร์แล้วก็บาท ก็สองประเทศนี่แหละที่หลักๆที่เรามักเว้าแล้วก็ใช้ขึ้นมาเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนมากๆนะคะ ที่ไม่กดข้ามโฆษณาให้น้องตุ๊กนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าเป็นยังไงอีกยังไงยังไงก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอีกครั้งนะคะ แล้ว เอฟ ซี ถามว่าอ่าน้องตุ๊กจะได้ไปไทยจริงๆหรอ คือถ้าประเทศไทยตอนนี้วันเดือนสี่วันที่หนึ่งเนาะ เดือนสี่เมษาวันที่หนึ่งคือประเทศไทยจะเปิดให้ ประเทศไทยจะเปิดว่าข้ามไปไทยโดยไม่มีไม่มีเงื่อนไขในการกักตัวนะ แต่ว่าจะตรวจแล้วก็เข็ม ว่าใครซักวัคซีนมาหรือยังกี่เข็มอะไรประมาณนี้จะตรวจแค่นั้นเนาะแล้วก็วัดอุณหภูมิอะไรของตัวเองนั่นแหละ ถ้าประเทศไทยเปิดเนาะบางทีเงื่อนไขของเราเออเงื่อนไขของไทยเปิดว่า อ่า ไม่ได้กักตัวแล้วนะประเทศลาวก็อาจจะเปิดก็ได้แล้วเราก็สามารถที่จะไปไทยได้ด้วย แล้วก็ไทยก็จะมาลาวได้ด้วยนะคะ ดีใจนะคะทุกคนอยากให้มันเปิดเร็วๆนะแบบมันจะได้สบาย โควิดอยู่ลาวก็กำลังระบาดอยู่เนาะ แต่ว่าตัวเองก็ ระบาดทางเวียงจันทน์นะทุกคนน้องตัวเองไปก็ต้องระมัดระวังตัวแหละเนาะก็ จริงๆแล้วมันก็คือไข้หวัดธรรมดาเนาะเท่าที่น้องตุ๊กถามคนที่เคยเป็นคือน้องตุ๊กถามที่คนที่เคยติดมาก่อนเนาะเพิ่นก็บอกว่ามันก็คือไข้หวัดธรรมดาตั้งแต่ว่ามันจะมีเมื่อยกว่าหน่อยนึงสินะแต่ว่าไผที่เป็นปอดนี่ต้องระวังตัวให้ที่สุดเนาะเพราะว่ามัน พยาธินี่แบบมันจะไผที่เป็นปอดอยู่แล้วนะมันก็จะแบบ ลงไปปอดได้ไวแล้วก็ง่ายสินะทุกคนฉะนั้นก็ต้องระวังตัวแน่เนาะคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นปอดเนาะ คนที่รู้ว่าตัวเองเป็นปอดก็ต้องระวังตัวแน่เนาะส่วนตัวเองนั่นก็ระวังตัวเองคือกันนั่นแหละ บ่ฮู้นะคนเฮาคาดเดาอนาคตบ่ได้ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ้ยคลิปต่อไปเด้อส่วนคลิปนี้ก็รู้สึกดีใจหลายเพราะว่าเขาท้ามาหลายมือแหงเนาะสุดท้ายก็ได้ซะเดี๋ยวตอนเที่ยงบ่ายๆนี้จะไปเอาเนาะแล้วไปจากไหนนั้นก็ค่อยจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบรับฟังกันอีกครั้งเด้อเนาะก็ถ้าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้องตุ๊กก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กอีกเด้อห้ามพลาดคลิปใหม่ๆเด้อทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย